เอามาดูเรื่องของฟักข้าวนะครับ ซึ่งอาจจะได้เห็นข่าวแล้วก็ตามสื่อโฆษณานะครับ
ค่ะ
ว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่จังหวัดตรังโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับเขามีโครงการให้เด็กนักเรียนปลูกฟักข้าวเพื่อนำมาประกอบเป็นเครื่องดื่มสุขภาพเดี๋ยวเป็นอย่างไรนะครับไปติดตามจากรายงานครับ
อืม ค่ะ
ในสังคมยุคปัจจุบัน ผู้คนหันมาใส่ใจกับอาหารการกินมากขึ้น โดยเฉพาะกระแสคลีนฟู้ดที่กำลังมาแรง โดยหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารรสจัด รวมทั้งการปรุงโดยใช้น้ำมันเป็นส่วนประกอบ ทางคณะครูอาจารย์โรงเรียนมิตรภาพที่ 31 วัดทุ่งหวัง ตำบลโคกหล่อ อำเภอเมืองจังหวัดตรัง เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ จึงแนะนำให้นักเรียนตั้งแต่ชั้นป.4 ถึงป.6 จำนวน 35 คน รวมกลุ่มกันปลูกต้นฟักข้าว หรือขี้พร้าไฟ ตามภาษาปักใต้ในโรงเรียน เพื่อนำส่วนประกอบทั้งส่วนราก ใบ และผล มาประกอบอาหารเพื่อสุขภาพสำหรับเมนูเด่นจากฟักข้าวที่โรงเรียนใช้เป็นเมนูรับแขกที่มาดูงาน ก็คือน้ำฟักข้าวสีแดงสวย โดยใช้ผลฟักข้าวที่มีสีแดงสดมาผ่าซีก แล้วตักเอาเมล็ดสีแดงออกมาบีบเอาแต่เนื้อเยื่อ จากนั้นจึงนำมาปั่นรวมกับน้ำ เกลือ และน้ำตาลตามชอบ และเทใส่แก้ว พร้อมเสิร์ฟกับน้ำแข็ง จึงเป็นเครื่องดื่มที่เพิ่มความสดชื่นได้เป็นอย่างดี สำหรับสรรพคุณของน้ำฟักข้าว มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก มีไลโคปีนมากกว่าน้ำมะเขือเทศถึง 12 เท่า และมีสารเบต้าแคโรทีนมากกว่าแครอท 10 เท่า ช่วยในการป้องกันโรคหัวใจขาดเลือด และบำรุงสายตาอีกด้วย ทีมข่าวนิวทีวี จังหวัดตรัง รายงาน
สุขภาพนะคะอย่าลืมนะคะ
ใช่ฮะ
มารับประทานฟักข้าวกันค่ะ
ใช่ต้องเห็นว่าพืชผักผลไม้ต่างๆของไทยมีประโยชน์เยอะแยะนะบางช่วงเราไปเห่อของต่างชาติบลูเบอร์รี่อะไรต่างๆสตรอเบอรี่ซึ่งของไทยอ่ะวิตามินซีก็เยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็ราคาถูกกว่าด้วยนะคะตอนนี้กำลังนิยมฟักข้าวเนี่ยแหละค่ะนะคะ
ใช่ ครับ